ลำไยไหทองคำโวยผู้จัดงานไม่เป็นระเบียบลัดคิว FC ขอถ่ายรูปโดนพูดสวนกลับคนอิสานก็เป็นแบบนี้เตรียมไลฟ์ชี้แจงหัวเสียเพราะอะไรความจริงมีมากกว่าที่เห็น เรียกได้ว่าทำเอานักร้องสาวคนดังสุพรรษาเวทกามาหรือที่รู้จักกันในนามลำไยไหทองคำที่ต้องบอกเลยว่าหัวเสียหนักมากหลังจากที่เจอกลุ่มคนมาอ้างว่าเป็นผู้จัดงานเข้ามาขอลัดคิวถ่ายรูปในขณะที่แฟนคลับต่อแถวกันยาวเหยียดโดยงานนี้นักร้องสาวลำไยได้เดินทางไปขึ้นคอนเสิร์ตปกติตามงานและจังหวัดต่างๆแต่ที่ทำเอาเป็นประเด็นดราม่าเดือดนั้นเธอได้ไปเล่นคอนเสิร์ตในงานเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองที่สนามกีฬาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามการขึ้นเล่นคอนเสิร์ตทุกอย่างเป็นไปปกติราบรื่นไม่มีปัญหาหลังจบคอนเสิร์ตปกติแล้วลำไยจะให้กลุ่มแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปตนได้แต่จะต้องต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบซึ่งหลังจบคอนแล้วจะให้เกียรติผู้จัดงานได้ถ่ายรูปกับตนก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะเป็นกลุ่มแฟนคลับแต่ภายในคลิปจะเห็นได้ว่าลำไยมีสีหน้าที่ไม่พอใจอย่างมากและได้พูดต่อว่ากลุ่มคนที่พยายามเข้ามาแทรกคิวถ่ายรูปว่าพี่แต่ละคนที่มาเมามากเลยแล้วก็ไม่มีระเบียบอะไรเลยไม่เป็นระเบียบเลยจริงๆแฟนคลับก็รออยู่ประสานงานไม่เป็นระเบียบอะไรเลยทีมงานจะมาเล็ดคิวแบบนี้ไม่เข้าใจผู้จัดการก็เมาเหมือนกันอีกทั้งในคลิปจะมีกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าตนเป็นหนึ่งในทีมผู้จัดงานกำลังยืนตอบกลับอยู่มีแฟนคลับมากมายที่ยืนรอต่อแถวอย่างเป็นระเบียบรวมถึงคำพูดจากกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าเป็นทีมงานได้พูดทำเอาโซเชียลไม่พอใจกันหนักมากเพราะได้มีการตอบกลับลำไยไปว่าคนอิสานก็แบบนี้แหละทำให้กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลกันสนั่น